โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีด้วยวันนี้ก็อยู่ในช่อง bxy ซึ่งในวันนี้เราก็มาวิเคราะห์ พวก skibidi ฉากลับที่ 77 นะรวม EP เลย อย่างที่เห็นเราจะตัดช่วง3 part นั่นออกไปแล้วมันลงกับที่ฉากลับอย่างเดียว ก็ก่อนไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ กดติดตามด้วย ผลงานนี้เป็นของคุณฟุกบูมนะครับ อย่าลืมให้เครดิตเขาด้วยนะ ก็อย่าลืมกดติดตามเขาด้วย โอเค ก่อนจะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย งั้นก็ตัดเข้ารายการกันเลย โอเคเข้าสู่เนื้อหาได้ ก็เปิดมาเราจะอยู่ที่ ฐานทัพ Cameraman ที่ เนเธอร์แลนด์หรือที่ไหนสักอย่างหรือไอร์แลนด์หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีการ ขนของโยกย้ายของพวก skibiditoilet นะ มาที่ฐาน Cameraman นะ แล้วก็จะมีการคุยอะไรกันบาบาจากผู้หญิงคนนี้นะ เขาก็จะพูดว่าแบบเฮ้ยนายไม่ดูแลเพื่อนอะไรเลยแบบ นายทิ้งเพื่อนเอาไว้ในสนามรบหรออะไรประมาณนี้ แล้วจากนั้นเขาก็เพิ่มความมั่นใจว่า ต่อไปนี้เราจะอยู่รวมกันหรือฐานนายก็เป็นฐานของเราอะไรประมาณนี้ทีวีก็ จะมีพูดกันไปเราทำไมต้องเชื่อยายนี่ด้วย อันนี้ก็ที่ประเทศรัสเซียนะ ก็จะมีความเกิดความอิบอายโกลาหลเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายตามท้องที่กันไปนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะสลับภาพไปที่ ลอนดอนหรือเปล่า ใช่ลอนดอน ตรงนี้เป็นลอนดอนนะ เราจะสังเกตได้ว่าความอิบอายเกิดขึ้นทั่วทวีปของยุโรปนะฮะ นี่ความอิบอายอ่ะนี่ ในบทสนทนาเขาก็จะพูดว่าเราต้องหาการจัดประชุมหรือการเราแบบ เราต้อง ร่วมมือกับพวกนั้นก็จะมีบทระหว่าง Scientist กับ Titan TV Man นะ ที่เขาจะคุยกันไปคุยกันมาสองคนเนี้ยเขาก็จะเถียงกันเรื่องนั้น อันนี้โตเกียวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันเป็นญี่ปุ่นแน่นอนอันเนี้ย ซึ่งอย่างเฟี้ยวบอกแค่เนี้ยเขาก็จะเถียงกันไปเถียงกันมา สองคนนี้นะ ถ้าประโยคสำคัญเลยก็เชิงแบบ เฮ้ยทำไมเราแบบจะปล่อยให้พวกนี้เหรอหรือ เขาก็เถียงในเชิงเนี้ย อันนี้ ที่สหรัฐป่ะ ที่ไหนวะ ฟลอริดา หรือที่ไหนวะ นี่ฐานทีวีแมนก็จะอยู่ตรงนี้ใต้ดินเลย ส่วนไอ้ตรงนี้ก็คือประเทศแคนาดานะ นี่ความอิบอายเกิดขึ้นทั่วทวีป แล้วก็ เขาก็จะเถียงกันเรื่องนี้แหละ และเหตุการณ์มันก็จะตัดเข้าตอน 77 part ที่ 3 นะ นี่เขาก็จะเถียงกันไปโดยที่บอก เราจะมองพวกนี้เข้าสู่ความตายหรือว่ายังไง แต่ไซแอนที่ก็เชิงประมาณละ เราต้องการตัวทดลอง เราต้องการหาวิธีการใหม่ๆเพื่อเอามาสู้กัน ก็ทำให้สองคนนี้เหมือนจะขัดแย้งกันมั้ง หรือ ก็ไม่เชิงว่าขัดแย้งอะ แต่ก็มีบ่นๆกันบ้างอะ แล้วก็ไททันทีวีแมนก็จะโกรธนะ ไททันทีวีแมนก็อารมณ์แบบ เป็นห่วงพวกพ้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ไซแอนที่นี่บอก การเสียสละนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้ตัวอย่างมาก็ ช่วงอื่นก็น่าจะมีสรุปให้ดูเยอะแยะนะ ส่วนอีกฉากหนึ่งมันจะเกิดขึ้นในตอน 77 หลัง part ที่ 4 ไปแล้วนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็คือหลังจากสู้กันเสร็จอะไรก็เสร็จแล้ว part 4 G-Man มาอะไรเรียบร้อย พอหลังจากนั้นไททันทีวีแมนก็เปิดวาร์ปหนีเข้าไป เพื่อเอาปืนเนี่ยไปให้แซนตีทีวีแมนเป็นคนวิเคราะห์นะ ซึ่งเราหลังจากกลับมาที่ฐานนะเนี่ย ก็เอาอุปกรณ์อะไรมาให้ตามปกติ แล้วก็มีการ แซะกันไปแซะกันมาว่าทำไมแกไม่อยู่ข้างนอกนั่นอีกหน่อยล่ะ สภาพแกตอนนี้ดิ และไททันทีวีแมนก็พูดว่านี่ไงตัวอย่างที่เราต้องการ แล้วจากนั้นประตูวาร์ปมันก็เป็นอะไรไม่รู้คล้ายๆกับโดนปั่นป่วนนะ จากพวกไอ อะไรวะ Accident Astro Toilet เป็นคนปั่นป่วนมิติประตูวาร์ปของพวกทีวีแมนนะ นี่จะสังเกตได้ว่าพี่แกก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะ พี่แกก็เหนื่อย แล้วก็ได้เชสมาพร้อมกับ จะไอ้นี่มั้ง เครื่องอุปกรณ์พร้อมนะ จากนั้น ทำการ ดึงไททันทีวีแมนกลับไปที่เดิมนะ ก็เชิงไททันทีวีแมนจะสู้แหละ แต่ก็สู้ไม่ได้โดนจับตัวไปก่อน ขยับตัวไม่ได้แล้วก็เดินดึงออกไปเลย ตามภาพเนี่ย แล้วจากนั้นหัวหมอด้วยส่งพวกลูกน้องเข้าไปอีก 2-3 ตัวนะ ไปถล่มฐานพวกทีวีแมนแอนนาไดก็พยายามสู้นะ สู้ได้ผลก็สู้เก่งนะ ก็ มีพวกร้านมีพวกอะไรมาช่วย แม้แต่จอทีวีตรงนี้ก็ทำงานได้นะเพิ่งรู้ อันนี้ก็เป็นแกนกลางใหม่ได้ มีการสู้เกิดขึ้นแล้วมันจะฝังเครื่องติดตามไว้ในตัวพวก Astro Toilet นะ เหมือนที่พี่โพลีพูดเมื่อกี้ แต่ไงก็ตาม ฐานทีวีแมนมันก็สามารถวับได้อยู่ดี จากนั้น Master Chief Astro Toilet ก็ทำการ มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ชาร์จพลังแล้วก็ตูมนะ ตูมระเบิดกลายเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียว แรงระเบิดทำให้จอสั่นเลยนะ แซนที่เราเตรียมวาร์ปบ้านหนีแล้วตอนนี้ นี่ครับแกนกลางเหมือนมันจะวาร์ปพาวาร์ปได้ ผมสันนิษฐานว่าที่ทีวีมันวาร์ปได้ก็ เป็นเพราะพลังของแกนกลางหรือเปล่า หรืออันนี้เราเข้าใจกันว่าเป็นพลังส่วนตัวของทีวีแมนที่วาร์ปได้ แต่บ้านเนี่ยมันใช้พลังของแกนกลางไหมหรือว่าไงก็ คอมเมนต์มาดูช่วยบอกผมที ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Scientist ทีวีแน่ๆ ชุดกาวก็รู้เขาเป็นคนญี่ปุ่นมั้ง เห็นมีหลายช่องบอกว่า Scientist เป็นคนญี่ปุ่น ก็สรุปได้ว่าตอนที่ 77 เนี่ย มันมีความยาวถึง 24 นาทีนะ ส่วนอันนี้ กลับเข้าเรื่อง ส่วนอันนี้บ้านของทีวีแมนก็ได้วาร์ปมาที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันไกลจากที่เดิมนะ ซึ่งจะทำให้หาตัวได้ยาก ส่วนอันนี้ไททันทีวีแมนกำลังโดนทรมานนะนี่ โดนแส้ฟาดที่หลังนะ และ อะไรวะเขาชื่ออะไร ชื่ออะไรวะ เอาเป็นว่าเขาก็เลยเชื้อเพลิงพูดว่า เอ้ยแกชอบใช่ไหมความทรมานอ่ะ แกบอกให้เอาแรงกว่านี้หน่อยของไททันทีวีแมนน่ะนะ บอกว่าเอาแรงกว่านี้หน่อยดี แล้วจากนั้นก็ส่งแกนกลางเอาสักแกนหนึ่งนะ ส่งเข้าไปในแกนกลางของไททันทีวีแมนทำให้ไททันทีวีแมนโดนสิงนะฮะ แล้วก็ตัดจบแบบคนไทยนะฮะ มันก็จะ ตอนที่ 77 เนี่ย จะเป็นตอนของความยิบหายหรือความ อะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ตอนนี้ถือว่า ดีมากนะบอกเลยคำเดียวว่าดีมาก ดีมากครับ คนที่ทำมาดีมาก เขาเก็บรายละเอียดดีนะ นี่แล้วก็ตัดจบเลย ส่วน ซีซั่นคราวหน้าคิดว่าจะเป็นซีซั่นที่ 24 นะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ